Template Set Template Set เป็นการกำหนดตำแหน่งของ Template บนแนวออกแบบนะครับบนแนวออกแบบหมายถึงว่า ถ้าเรามี Template หลายๆไฟล์นะครับ เราต้องการบอกโปรแกรมให้รู้ว่าไฟล์ไหน ใช้ตั้งแต่ stay ไหนถึง stay ไหนนะครับ การกำหนดตำแหน่งของ template เนี่ย ให้แก่โปรแกรมรู้เนี่ยนะครับ ก็คือ ไฟล์ที่เราได้นะครับไฟล์ที่หลังจากเรากำหนด ตำแหน่งของ template แล้วเนี่ย พอเราเซฟ มาได้ไฟล์อันหนึ่งไฟล์นั้นก็เรียกว่า ไฟล์ template set นะครับ คราวนี้มาดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นโครงการออกแบบถนนสายหนึ่งนะครับ อันนี้เส้นนี้ก็เป็น แนวออกแบบนะครับขอย้ำนะครับว่าต้องเป็นแนวออกแบบ เพราะเรากำลังเอา template เนี่ยไปแขวน บนแนวออกแบบนะครับเราไม่ไปแขวนบนแนวสำรวจนะครับ คราวนี้ บางคนถามว่าเอ๊ะถ้ายังไม่มีแนวออกแบบเลยเนี่ย เราจะทำไง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะต้องไปออกแบบแนวออกแบบก่อนนะครับแต่ถ้าต้องการที่ จะใช้แนวสำรวจ ไม่มีแนวออกแบบเนี่ย เราก็คงต้องประมาณเอานะครับว่า template นี้ ไฟล์นี้นะครับ ใช้ที่ stay นี้ถึง stay นี้นะครับก็เป็นการก็คือเอาเป็นการประมาณเอานะครับถือว่าเป็นการประมาณเอาและหลังจากที่เรา ออกแบบ แนวแปลนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมา adjust ใหม่นะครับให้มันตรง โอเคนะครับเอาตอนนี้สมมติว่าเรามีแนวออกแบบแล้วนะครับ ผมก็จะเอา template ซึ่งขณะนี้เนี่ย ผมเตรียม template ไว้2ไฟล์ นะครับไฟล์1ชื่อว่า2เลนก็คือเป็นไฟล์ของถนน2เลน และอีกไฟล์หนึ่งชื่อว่า4เลนนะครับก็เป็นไฟล์ของถนน4เลน นะครับ ในรูปนี้นะครับความหมายของมัน ผมจะเอาไฟล์ที่ชื่อว่า2เลนก็คือถนน2เลนเนี่ยมาไว้ที่ มาเริ่มแขวนไว้ที่ stay 0นะครับ แล้วก็ มาไว้ที่ stay 1+900หมายถึงว่าในช่วงนี้ จะเป็นถนน2เลนหมดเลย นะครับเสร็จแล้วก็กระโดดมานี้นะครับ ก็จะเอา template ที่ชื่อ4เลน นะครับมาแขวนไว้ที่ stay 2+000ก็หมายถึงว่า ถนนจะเป็น4เลนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับไปเรื่อยๆเป็น4เลนไปเรื่อยๆ คราวนี้ในช่วงนี้นะครับในช่วงที่ระหว่าง2เลนกับ4เลนเนี่ย จึงเรียกว่าช่วง transition ก็คือเป็นช่วงที่ ถนน2เลนเนี่ยค่อยๆเปลี่ยน ใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นจนเป็น4เลนในที่สุด ก็เรียกว่าช่วง transition นะครับ ต่อไปนะครับ พอเราแขวน template 4เลนไว้ที่ stay นี้ปุ๊บ เราก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆก็เป็น4เลนไปเรื่อยๆจนมาถึงคอสะพาน ปรากฏว่าคอสะพานเนี่ยอยู่ที่ stay 3บวก000นะครับเพราะฉะนั้น ถนน4เลนเนี่ยจึงมาหยุดที่ stay 3บวก000แต่เนื่องจากว่าที่ stay 3บวก000เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา ไฟล์พิเศษอันหนึ่งชื่อว่า BR1 มาแขวนไว้พอโปรแกรมเห็นว่าเป็น BR1 ปุ๊บมันก็รู้ทันทีว่าเป็นคอสะพาน แต่เนื่องจากใกล้ๆกับคอสะพานเนี่ยมันก็เป็นถนน4เลนใช่ไหมครับจริงๆแล้วตำแหน่งนี้ เป็นทั้งตำแหน่ง BR1 ก็คือเป็นคอสะพานด้วยและเป็นถนน4เลนด้วยแต่เนื่องจากว่า โปรแกรมไม่ยอมนะครับไม่ยอมให้ใช้ stay ทับกันไม่ได้ เราเลยต้องกำหนดว่า stay นี้เป็น2บวก 999.999 ก็คือเกือบจะ3บวก000นะครับเกือบจะทับกันนะครับอันนี้ก็ เพื่อไม่ให้โปรแกรมมันงงว่าทำไม stay เดียวกันมี template มาแขวนต้อง2อันคือ template 4เลนอันนึงและ template ของคอสะพานชื่อ BR1 อันนี้ BR1 นี่นะครับดูนี่นะครับ เป็นชื่อนะครับเป็นชื่อของ template อย่างหนึ่ง เป็นชื่อที่โปรแกรมเราไม่ต้องป้อนข้อมูลนะครับเราบอก BR1 ปุ๊บเนี่ยโปรแกรมรู้เลยว่า เป็นคอสะพานมันก็จะไปหยิบ template พิเศษของมันนะครับชื่อ BR1 เนี่ยมาแขวน ปุ๊บจะทำให้ปริมาณ งานดินขุดดินถมตรงคอสะพานเนี่ยเป็นศูนย์นะครับก็คือหมายถึงว่า ปกติเนี่ยสะพานเนี่ยงานดินขุดดินถมก็เป็นเรื่องของสะพานไป เราจะไม่คิดปริมาณงานดินขุดดินถม ในงานของแนวถนนไปทับกับสะพานอีกนะครับก็คือโปรแกรมจะให้คอสะพานตรงนี้ มีปริมาณงานดินขุดดินถมเป็นศูนย์นะครับ stay นี้จึงเป็น4เลนและขยับไปอีกนิดนึงก็จะเป็น BR1 และ BR1 ก็จะไปจบตรงที่3บวก100นะครับก็เป็นคอสะพาน คอสะพานอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ หลังจากนั้น3บวก 100.001 นะครับ คือขยับไปอีกนิดนึง ก็จะกลายเป็นถนน4เลนอย่างเก่า นะครับ ตรงนี้เข้าใจไหมครับ หมายถึงว่าผมจะแขวน template 4เลนเนี่ยไปจนเกือบจะถึงคอสะพาน แล้วก็แขวน BR1 แสดงว่าเป็นคอสะพาน แล้วไปเริ่มแขวน template ที่เป็น4เลนเนี่ย ที่เลยจากคอสะพานฝั่งนี้ไปอีกนิดหนึ่ง นะครับ ต่อไป ก็4เลนไปเรื่อยๆๆจนถึงช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับสีเขียวเนี่ยเป็นช่วงเว้นการก่อสร้าง หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าช่วงนี้ถนนมันดีนะครับ ถนนมันดีอยู่แล้ว สภาพดีไม่จำเป็นต้องไปก่อสร้างให้สิ้นเปลืองเงิน เพราะฉะนั้นเราต้องบอกโปรแกรมว่าตรงนี้เว้นนะเวลาวิธีการบอก ช่วงที่เว้นการก่อสร้างนะครับ ก็คล้ายๆสะพานนะครับ อันนี้เป็นคอสะพาน อันนี้เป็นคอสะพาน นะครับ แต่เราเอา ST1 ไปแขวน ST1 ก็จะเป็น ไฟล์เป็น template พิเศษคล้ายๆกับ BR1 นะครับ ที่เอาไปแขวนปุ๊บจะทำให้ปริมาณงานเป็นศูนย์ นะครับ ไม่มีการก่อสร้างนะครับ แต่มันไม่ใช่สะพานนะครับ โปรแกรมพอใส่ ST1 ปุ๊บมันรู้เลยว่าตรงนี้เป็นช่วงของการช่วงที่เว้นการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นถนน4เลนเนี่ย จึงแขวนจากนี้นี้ไปจนถึงเกือบจะถึง3บวก400ใช่ไหมครับ ก็คือ3บวก 399.999 ก็มาหยุดตรงนี้4เลนมาหยุดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปเป็น ST1 ที่ 400 พอดี แล้ว ST1 ก็ไปจบที่3บวก700 เลย3บวก700 ไปนิดหนึ่งก็เป็น3บวก700.001 ก็จะเป็นถนน2เลน นะครับ เป็นให้เป็นถนน2เลน นะครับ ถนน2เลนก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดสิ้นสุดโครงการก็เป็นถนน2เลน อันนี้เข้าใจในภาพไหมครับ ถ้าเราเข้าใจในภาพแล้วเนี่ยเราก็ สามารถป้อนข้อมูลเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะครับ <coughs> เรามาดูผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอโชว์ ผม มีไฟล์ถนน2เลนกับ4เลนนะครับ2เลนก็ลองเรียกมาดูนะครับ2เลนนี่นะครับ ก็เป็นรูปนี้นะครับ คราวนี้โปรดสังเกตเดี๋ยวดูถนน4เลน ถนน4เลน ก็เป็นรูปนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดู Dead Structure ของถนน4เลนนะครับมีทั้งหมด3 node มีทั้งหมด3 node นะครับ แต่ถ้าถนน2เลนเนี่ยก็จะมี2 node เองใช่ไหมครับเพราะไม่มี median เพราะไม่มี median แต่เนื่องจากว่าเราจะต้องมี transition จาก2เลนไปเป็น4เลนเพราะฉะนั้นจำนวน node เนี่ยของ2เลนกับ4เลนต้องทำให้เท่ากันนะครับต้องทำให้เท่ากันเพื่อการ interpolate ระหว่าง node 1ก็ไป interpolate กับ node 1 2ก็ไป interpolate กับ2กับ3ก็ไปกับ3นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่าเราต้องทำให้ dead structure นะครับของ2เลนเนี่ย เป็น3 node ด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้บางคนสงสัยเนี่ยมันจริงมันมี1กับ2เห็นไหมครับ1กับ2แต่เราบอก3 node ที่3เราก็ทำให้มันเป็น0หรือเข้าใกล้0นะครับทำ delta x เนี่ยให้มันเป็น0หรือเข้าใกล้0ก็โอเค นะครับผมทำให้มันเข้าใกล้0มันจะได้ มีเส้นนิดนึงนะครับเส้นเดียวนะครับ ทำให้จำนวน node ของ dead structure เท่ากันเพื่อให้มัน interpolate คู่กันได้ node 1คู่กับ node 1 2คู่กับ node 2 3คู่กับ node 3ในทำนองเดียวกันพวก cut structure sided fill structure เนี่ยก็จะต้องมีจำนวน node เท่ากันด้วยของทั้งสองไฟล์นะครับถ้าเกิดไฟล์ใดไฟล์หนึ่งเนี่ยมันมีนะครับมันมีจำนวน node มากกว่าแล้วไม่รู้จะเอาข้อมูลอะไรมาป้อนเราก็ใส่เป็น0นะครับเพื่อผลทางการ interpolate โอเคคราวนี้พอเรา มีไฟล์2ไฟล์นะครับที่มีจำนวน node เท่ากันแล้วนะครับ เราก็ไปทำการ ป้อนข้อมูลของ template set ก็คือเอา template ทั้ง2ตัวไปแขวน อันนี้ก็เปิดคลิกเข้ามาในรายการ template set เราก็จะ พบแบบฟอร์มการป้อนข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะลองป้อนให้ดู ในแบบฟอร์มนี้ก็ง่ายๆ นะครับอย่างเอาผมป้อนอันนี้ ที่ stay แรกเนี่ยเป็นไฟล์ถนน2เลนผมก็คลิกนี่เลยนะครับ template file คลิกไปปุ๊บแล้วก็ไปเรียก2เลนออกมาปุ๊บเข้ามาแล้วนะครับ ปุ๊บมันก็จะไปกรอกในตารางด้วย แล้วมันก็ถามว่า fitting stay นะครับ เอาไป fit ที่ stay ไหนก็คือไปแขวน stay ไหน แล้วก็บอก stay 0 enter เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้เดินทางมาถึงนี่ละ ก็เป็นถนน 2 เลนอีกนะครับ เราก็คลิก 2 เลนอีกนะครับ ไปฟิตที่ stay 1 900 ใช่ไหมครับ1บวก900 นะครับ ต่อไปก็เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็คลิก 4 เลนแล้วใช่ไหมครับ มา fit ที่ stay 2000 ใช่ไหมครับ ขณะนี้เนี่ยโปรแกรมมันไม่รู้อะนะครับ เราต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วง transition นะครับ ก็คือต้อง insert ตรงนี้นะครับ insert ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้นะครับ insert ก็กดแป้น insert นะครับ แล้วก็ใส่ T เข้าไป ใส่ตัวภาษาอังกฤษ T ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ แล้ว enter เข้าไป โปรแกรมก็จะรู้ว่าเป็นช่วง transition ทันที โดยไม่ต้องบอก fitting stay ไม่ต้องบอกนะครับ เพราะมันเป็นช่วง transition ก็ไม่ต้องบอก ต่อไปก็มาถึง เรามาถึงนี่แล้วครับ ต่อไปเราก็มาถึง2บวก999 ก็เป็น 4 เลนอยู่อย่างเก่า ก็เรียก 4 เลนมาอีก stay ก็ 2999.999 นะครับ ต่อไปขยับไปอีกนิดนึงก็เป็น BR1 คราวนี้เราเรียกไฟล์ไม่ได้ เราป้อนไปเลยนะครับ ต้องป้อนว่า BR1 อันนี้เป็น template โดยเฉพาะนะครับ โปรแกรมอ่าน BR1 มันเข้าใจนะครับ พอ enter เสร็จปุ๊บ BR1 ก็เข้ามาเห็นไหมครับ เสร็จแล้วมันก็ถามว่า fit ที่ stay ไหน เราก็3 3บวก000 ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ ต่อไปก็3บวก100 ก็เป็นคอสะพานอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็น BR1 เหมือนกัน BR1 เหมือนกันนะครับ stay 3บวก100 นะครับ ต่อไปขยับเดินหน้าไปนิดนึงก็เป็น 4 เลนอีกแล้ว ทีนี้ต้องคลิกเรียกไฟล์ 4 เลนเข้ามานะครับ fit ที่ stay 3บวก100.001 คือขยับไปอีกนิดเดียวนะครับ คือป้อนไปตามรูปเลยว่างั้นเถอะ ถ้าเราสามารถเข้าใจรูปเนี่ยนะครับ เราก็ป้อนไปตามรูปนี้เลยนะครับ ต่อไปก็4เลนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกือบจะถึง stay ที่เว้นช่วงใช่ไหมครับ ก่อนถึงก็คือ stay นี้ ก็เป็น4เลนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นแขวน4เลนสุดท้ายที่ stay 3บวก399.999 นะครับ เดินหน้าไปอีกนิดนึงก็เป็น ST1 ก็ใส่คำว่า ST1 ลงไปเลย ใส่คำว่า ST1 ลงไปเลยนะครับ โปรแกรมเข้าใจนะครับ BR1 โปรแกรมก็เข้าใจ T นี่โปรแกรมก็เข้าใจ นะครับ บอก ST1 แปลโปรแกรมเข้าใจว่าเป็นช่วงการเว้นการก่อสร้างนะครับ ที่ stay 3บวก400 ใช่ไหมครับ3บวก400 ST1 นะครับ ก็เข้ามานี้นะครับ ต่อไปก็เดินหน้าไปอีก ST1 อีกใช่ไหมครับ ST1 อีก stay 3บวก700 3บวก700เดินหน้าไปอีกนิดนึงก็เป็น2เลนละคราวนี้ก็ต้องเรียกไฟล์2เลนเข้ามา เรียกไฟล์2เลนเข้ามานะครับ fitting stay ก็3บวก700.001 3 700.001 ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็น2เลน นะครับ2เลนสุดท้ายเรา ก็เรียก2เลนเข้ามา โอเค แล้วก็เป็น4 300ใช่ไหมครับ ก็หมดละ พอหมดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ save เลย คราวนี้ save ก็ต้อง save as project name อย่างเดียวนะครับ แต่นี้บางคนไป save as new name เนี่ย คือโปรแกรมก็ยอมนะครับ คล้ายๆว่าลองดูเป็นการทดลองดู แต่ถ้าเอาจริงแล้วก็ต้อง save เป็น project name เพราะถือเป็นการออกแบบนะครับ การแขวน template เนี่ยไปแขวนบนแนวออกแบบ จึงเป็นโปรเจกต์นะครับ ชื่อ project name ปุ๊บ จบ คราวนี้ถ้าเรา ลองปิดออกไป เราก็จะได้ template set เป็นสีเขียวทันทีเห็นไหมครับ อันนี้ก็คงเข้าใจ คราวนี้มาดูใหม่ มาดูอีกนิดนึง ถ้าเราตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเอาตารางนี้ก่อน ตารางนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ มันโบราณแล้ว มันเป็นการ search หา text นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยในปัจจุบันเมื่อก่อนมันไม่มี แต่เดี๋ยวนี้มันมี คือเราสามารถใช้พวก word processing อะไรเนี่ยมา search ได้อันนี้ก็เลยจริงๆ มันก็ search ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้มันแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันไป ทิ้งค้างไว้อย่างนี้นะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้เนี่ย ตัวนี้มันจะสร้าง template ให้ AutoCAD template profile ให้ AutoCAD หมายถึงว่ามันจะสร้างภาพนะครับว่า template ไหนชื่ออะไรแขวน fitting ที่ stay ไหนเนี่ยออกมาเป็น drawing ของ AutoCAD เราก็สั่ง gen นี่นะครับ ลองดู generate โอเคนะครับ มันก็จะ อยู่ในไฟล์นี้นะครับ ชื่อ template profile โอเคลองเราก็ไปลองเปิดดูนะครับ ไปลองเปิดดูใน AutoCAD ก็ก่อนใช้ การใช้ AutoCAD เนี่ย ก็ Unit ก่อนใช่ไหมครับจำได้นะครับ คำสั่ง Unit เพื่อเปลี่ยนให้ AutoCAD เนี่ยไม่มีหน่วย แล้วก็คือ Unitless Unitless นะครับ Continue นะครับ ต่อไปเราก็ปิด grid นี้ก็ได้ ไม่ปิดก็ได้นะครับ แต่ปิดมันก็ชัดดี เราก็คำสั่ง grid grid off grid off ปิด grid ไปแล้ว คราวนี้ เข้าฟอร์มเราแล้วนะ SCR ใช่ไหมครับ ฟอร์มของเราต้อง SCR ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้ เอาใหม่ CR เราก็นี่นะครับ template profile นะครับ วันที่ตรงนี้เราก็เรียกตัวนี้เลย เรียกตัวนี้เลย มันก็จะสร้างนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ว่า template ชื่ออะไร fitting ที่ stay ไหน ก็ลองซูม ที่ stay 0นะครับ ก็จะมีไฟล์ชื่อ temp 2เลน ไปจนถึง stay นี้ นะครับ1บวก900 แล้วก็เป็น transition แล้วก็ไปเป็น 4 เลนที่2บวก000เนี่ยนะครับ เป็น 4 เลนตรงนี้ ก็เหมือนกับ ไหนๆอ่ะ ก็เหมือนกันในนี้นะครับ ทุกประการ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูซิมีอะไรจะต้อง ส่วนในช่องนี้นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจมันคือเวลามันจะตรวจดูซิว่าไฟล์พวกนี้มันมีอยู่ในโฟลเดอร์หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ถ้าเราคลิกสแกนปุ๊บมันก็ไปตรวจซิ เจอไม่เจอ เจอ bad เจอ ไฟล์ที่มันไม่มีมีไหมอย่างสมมติเราใส่ไปเนี่ยไฟล์มันไม่มีในโฟลเดอร์อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น preview ก็ไม่มีอะไร ก็คงจบอยู่แค่นี้